ต่อไปเราจะบันทึกรายการวันที่ 31 มกราคม รายการที่ 4 ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูป ปลายงวดต้นงวด ไปที่โปรแกรม SmartBiz ค่ะ คลิกเลือกบัญชีแยกประเภท จากนั้นคลิก Workflow คลิกเลือกลงรายวัน เลือกสมุดรายวัน GJ สมุดรายวันทั่วไปแล้วกดโอเคค่ะ คลิก F3 เพิ่ม วันที่ลงบัญชีวันที่ 31/01/58 Type ใส่ C จากนั้นโปรแกรมจะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ใส่ 012558 แล้วกดโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง กดปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี Periodic ค่ะ โปรแกรมจะทำการคำนวณ และทำการลงบัญชีดังนี้ เดบิตสินค้าสำเร็จรูป โดยปิดบัญชีสินค้าสำเร็จปลายงวดเข้าบัญชีต้นทุนขาย 80,444 บาท เครดิตสินค้าสำเร็จรูป โดยปิดบัญชีสินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย 39,000 บาท เครดิตต้นทุนขาย โดยปิดบัญชีสินค้าปลายงวด 41,444 บาท จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้ไหม กด Yes ค่ะ กด Escape เพื่อออก ยกเลิกการแก้ไขกดโอเคค่ะ จากนั้นกด Escape ออกเพื่อออกจากสมุดรายวันค่ะ กด Cancel ออกจากหน้าเลือกสมุดรายวันค่ะ เสร็จสิ้นการบันทึกรายการ วันที่ 31 มกราคม รายการที่ 4 ขอบคุณค่ะ